สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา ขุดเอา ไข่ของ ว่านแก้วสารพัดนึกนะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้เอามาฝังไว้นานมากๆแล้วนะคะ นานจนลืมเลยนะคะ จนเขาขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขุดกันนะคะ เพื่อไปลงกระถางนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ขุดมาหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไข่ของเขาบ้านไร่วังพยอมก็เอามาฝังไว้นะคะ เพราะว่าต้นแม่ของเขาต้นใหญ่ทีแรกเลยครั้งแรกเลยนะคะ ก็ที่อยู่ เรือนเพาะชำหน้าบ้านนะคะ ก็ เขาเน่านะคะ ก็เลยรีบ ขุดเอาไข่ของเขามาก็เอามาโรยไว้จนลืมเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นลูกรุ่นแรกนะคะ ก็เริ่มมีไข่ขึ้นมาแตกหน่อแล้วนะคะ เพราะว่านี้บ้านไร่วังพยอมไม่ได้รื้อนะคะ นี่ค่ะ รากยาวกระถางยังเล็กนะคะ แล้วก็ไข่เขาก็ขึ้นแตกหน่อมา 3-4 หน่อแล้วนะคะ ก็ยังไม่รื้อ ถ้ารื้อก็คงจะได้ไข่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ไข่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลุดร่วงง่ายๆเลยนะคะ ก็จะปล่อยไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวทำเฉพาะ แค่ที่ไปขุด ตัวลูกเขามาจะแบบนี้นะคะ มีรากแล้วนะคะ เพื่อเอามาลงกระถางนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มีกระถางอะไรก็ชำไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรอเวลา ถ้ารากเขายาวเกินไปเราสามารถที่จะตัดได้นะคะ ส่วนดิน ผสมของบ้านไร่วังพยอมก็เป็น ดิน1ส่วน แกลบดำ2ส่วน แล้วก็มะพร้าวสับ3ส่วนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เพราะช่วงนี้บอกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าเป็นหน้าแล้งหรือหน้าฝนหรือหน้าหนาวกันแน่นะคะ สับสนวนเวียนนะคะ เมื่อเช้านี้บ้านไร่วังพยอมฝนตกนะคะ ฝนตกพรำๆนี่ค่ะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ เพื่อ อนุบาลเขานะคะ ถ้ารากเขายาวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คือยาวเกินไปนะคะ เราก็สามารถที่จะเด็ดออกนะคะ พอดีลืมเอามีดตัดมานะคะ ก็ใช้เด็ดได้นะคะ หรือจะใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาสร้างรากใหม่ขึ้นมานะคะ ส่วนดินนี้ก็ ยังไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ นอกจาก ปุ๋ยคอกที่โรยๆลงมานิดหน่อยนะคะ กับตอนที่ผสมดินนะคะ ยังไม่ใส่น้ำหมักหรือว่ายังไม่ใส่ปุ๋ยเคมีอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้สวยมากๆเลยนะคะ ไข่ใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ค่ะ รากยาวมีอันเดียวนะคะ ตัดเลยนะคะ แก้วสารพัดนึกชนิดนี้นะคะ เป็นไม้โบราณ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่คนนิยมปลูกกันนะคะ ปลูกเพื่อประดับ บารมี ปลูกเพื่อ โชคลาภ ปลูกเพื่อ คุ้มครองป้องกันภัย ปลูกเพื่อเป็นแก้วสารพัดนึกตามชื่อของไม้มงคลชนิดนี้นะคะ เรียกทรัพย์เรียกโชค เรียกความร่ำรวย เรียกความร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะ สำหรับแก้วสารพัดนึก ชนิดนี้นะคะ จะมีอีกชนิดหนึ่งที่เป็นใบหยักๆนะคะ แต่อันนั้นก็ ที่บ้านไร่พยอมไม่มีนะคะ ที่บ้านไร่พยอมก็จะมีแต่ แก้วสารพัดนึกที่เป็นไม้โบราณนะคะ วันนี้เราก็มาแยก แก้วสารพัดนึก ลงกระถางกันนะคะ ก็ได้ทั้งหมดเลย10กระถางนะคะ เฉพาะต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ครั้งแรกเลยที่บ้านไร่พยอม ไปเห็นเขาขายนะคะ เขาขายอยู่กระถางเท่านี้นะคะ150 บาทนะคะ แต่ส่วนของบ้านไร่พยอมก็จะมีต้นแม่ใหญ่เลยนะคะ อยู่ในซุ้ม เรือนเพาะชำด้านหน้านะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น รุ่นลูกรุ่นที่3นะคะเพราะรุ่นที่2ขายไปหมดแล้วนะคะ อันนี้รุ่นที่3ที่เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่ม มีไข่ออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นไข่ของต้นแม่ที่อยู่ซุ้มหน้าบ้านนะคะ ที่ได้เอาไข่มาเพาะไว้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา แยก ไข่ที่ มีต้นลำต้นขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อมาลงกระถางเพื่อชำให้ต้นเขาสวย รอการจำหน่ายนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ